ราคาประเมิน 8,000 เหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 5 โสฬส ดีบุก สวัสดีครับผมป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญกษาปณ์ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ป.ปาจะมาประกาศรับซื้อนะ สำหรับเหรียญ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่จริงแล้ว FC เป็นเหรียญกษาปณ์ รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 5 กันเลยทีเดียวหลายคนอาจยังไม่เคย บางคนอาจยังไม่รู้จักนะฮะบางคนอาจยังไม่เคยเห็นบางคนอาจยังไม่เคยสัมผัสนะฮะ สำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 5 FC ฮะนี่คือเหรียญ ขนาดโสฬส ดีบุกนะฮะ เหรียญขนาดโสฬส ดีบุก เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 5 กันเลยทีเดียวนะ FC ฮะอ่ะด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวดูกันคร่าวๆด้านหลังก็ประมาณนี้นะ FC ฮะ ก็ต้องบอกเลยว่า ในสมัยพระบาทสมเด็จ พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะก็คือพระนามเดิมในขณะนั้นหรือพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จ เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2511 นะฮะ คือจริงๆแล้ว FC ฮะต้นรัชกาลที่ 5 เนี่ยนะได้มีการผลิตเหรียญ ขนาดโสฬสดีบุกคามือประปานะ FC ฮะนะได้ผลิตเหรียญขนาดโสฬสนะชนิดราคาโสฬสนะอ่ะด้านหน้า FC ฮะ เป็น ตาพระจุลมงกุฎ <coughs> นะตาพระจุลมงกุฎโอเคเนาะด้านหลัง FC ฮะด้านหลัง เป็นรูปพระแสงจักรนะฮะ เป็นรูปพระแสงจักร มีช้างยืนพื้นหันหน้าไปทางซ้าย FC ทุกทีฮะ <coughs> รุ่นนี้จะเป็น ช้างยืนแท่นนะฮะ รุ่นแรกนี่จะเป็นช้างยืนแท่นเสียดาย FC ฮะนะก็รู้สึกว่าเหรียญเขา จะผ่านการใช้งานมาเยอะนะฮะ FC เนี่ย FC เขียนว่าด้านหลังฮะเป็นรูปช้างยืนแท่นหันหน้าไปทางซ้าย นะ โอเค FC ฮะนี่คือเหรียญขนาดดีบุก สมัยรัชกาลที่ 5 ลักษณะ FC ฮะลักษณะเนี้ยเป็นเหรียญกระสาบกลมแบนนะฮะเป็นเหรียญกระสาบกลมแบน ขอบเรียบนะฮะเหรียญรุ่นแรกของรัชกาลที่ 5 เนี่ยไม่มีเฟืองนะ FC ฮะ เป็นขอบเรียบ ด้านหน้า FC ฮะด้านหน้าก็เอาไปให้ดูทั้งคู่เลยเนาะก็จะ คือเหรียญเขาไม่ค่อยจะคม FC ฮะนะ ด้านหน้า FC ฮะก็เป็นตราพระจุลมงกุฎนะฮะ ประธานบนพานแว่นฟ้านะ FC ฮะตั้งอยู่บนพานแว่นฟ้าเห็นไหมฮะด้านบนเนี่ย ด้านบน FC ฮะเป็นพระมหามงกุฎนะ FC ฮะด้านล่างนี้มีรูปพานรองอยู่เห็นไหมฮะประธานบนพานแว่นฟ้าประมาณนั้นแหละ นะฮะ กระนาบด้วยฉัตรสองข้าง FC เขียนว่ามีฉัตรกระนาบอยู่สองข้าง นะโอเคเนาะ ส่วนด้านหลัง FC ฮะส่วนด้านหลังก็เป็นรูปช้างยืนแท่นนะฮะช้างยืนอยู่ที่แท่นนะฮะ ช้างยืนแท่นหันหน้าไปทางซ้ายอยู่กลางพระแสงจักรเลยนะอยู่กลางพระแสงจักรตัวนี้ก็เป็นใบจักรวิ่งรอบเห็นไหมฮะเป็นใบจักรวิ่งรอบ นะ หันหน้าไปทางซ้าย FC ฮะด้านบนของเหรียญเนี่ยที่จริงเนี่ยนะฮะคือเหรียญก็จะคมกว่าเนาะด้านหน้าใช่ไหมยังไงFC ดูก่อนนะฮะ ก็คือ ด้านบนของเหรียญ FC ฮะนะจะเป็นอักษรภาษาไทยนะฮะด้านบนนี้จะเป็นอักษรภาษาไทย16อันเฟืองนะฮะ เป็นเลข1ไทยแล้วก็เลข6เสียดาย FC ฮะนะเหรียญเขาเก่าไปนิดหนึ่งนะฮะ16อันเฟือง นะ16อันเฟืองส่วนด้านซ้ายก็มีข้อความบอกเป็นเลขอาราบิกนะตรงเนี้ยนะฮะ1/16หรือว่า1/16นะฮะเป็นเลขอาราบิกนะที่จริงฝั่งนี้ FC ฮะนะจะมีตัว F นะฮะจะมีตัว F นะ จะมีภาษาอักษรโรมันหรือว่าภาษาอังกฤษเป็นตัว F นะฮะก็แทนคำว่าเฟือง16อันเป็นเฟือง โอเคเนาะ แล้ว FC ฮะด้านล่างก็จะเป็นอักษรภาษาจีนนะฮะด้านล่างจะเป็นอักษรภาษาจีนเห็นไหมฮะFC ที่จริงเขาก็จะคล้ายๆของเหรียญรัชกาลที่4นะฮะ จะคล้ายๆเหรียญดีบุกรัชกาลที่4ประมาณนั้นแหละนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้เนาะนะฮะนี่คือ เหรียญชนิดโสฬสสมัยรัชกาลที่5นะฮะ FC เหรียญรุ่นนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนี่ราวๆสัก 3.10 เซนติเมตร3เซนกว่าๆนะฮะเส้นผ่านศูนย์กลางนี่ประมาณสัก3เซนกว่าๆนะส่วนขนาดของน้ำหนักก็ FC ฮะเหรียญเดิมๆแล้วก็ประมาณสัก7กรัมกว่าๆนะฮะ7กรัมกว่าๆ 7.67 กรัมประมาณนี้แหละนะ FC ฮะนะสำหรับน้ำหนักของเหรียญ ถ้าความหนาของเหรียญที่ยังสมบูรณ์อยู่ก็ ประมาณ 0.15 เซนติเมตร นี่คือรายละเอียดของเหรียญทั้งด้านหน้าด้านหลังขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็น้ำหนักครับ FC เหรียญรุ่นนี้ FC ที่จริงเนี่ยวันที่ประกาศออกใช้เนี่ยเป็นปีเดียวกันกับ เป็นปีเดียวเดือนเดียวนะกับขณะที่พระหลวงรัชกาลที่5ในครึ่งของราชนะ พระหลวงรัชกาลที่5นี่ FC ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนนะฮะนะแล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวนะ FC พอถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนเนี่ยก็ได้มีการผลิตเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาเลยนะฮะในปีเดียวกันปีพ.ศ. 2411 นะฮะ ปีพ.ศ. 2411 แล้วก็ใช้เรื่อยมารู้สึกว่าจะเลิกใช้เมื่อ วันที่ 14 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2518 15 11 12 3 4 15 16 17 18 ก็อยู่ในระบบหมุนเวียนราวๆสัก 7 ปี นะฮะราวๆสัก 7 ปีไม่ทราบจำนวนการผลิตนะฮะไม่ทราบจำนวนการผลิตพอดีปาปาได้มา2เหรียญนะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะ ก็ปาปาเนี่ยไปดู <coughs> ราคาที่เขาประเมินกันไว้นะราคาที่ถูกประเมิน FC ฮะก็ถือว่าราคาสูงพอสมควรนะฮะราคาประเมินก็น่าจะเป็นเหรียญที่มีสภาพสมบูรณ์จัดๆนะฮะที่เคยประเมินไว้นี่ก็ราวๆสัก 7-8 พันนะฮะ ราวๆสัก 7-8 พัน FC ราคาประเมินก็เหมือนเหรียญอื่นๆเลยนะฮะเหมือนเหรียญโบราณอื่นที่ประเมินกันไว้ 10,000 20,000 30,000นะฮะนั่นคือราคาประเมินนะฮะอย่างเหรียญโสฬส ดีบุกคามือปาของรัชกาลที่5ใน FC ฮะก็ประเมินกันไว้อยู่ที่ประมาณ 7-8 พัน นะฮะก็เป็นเพียงราคาประเมินที่ถูกประเมินกันไว้ แต่ FC ฮะนะ ราคาซื้อขายจริงๆนะฮะเท่าที่ปอป่าไป ค้นคว้านะฮะราคาซื้อขายจริงตามพี่น้องทางเว็บไซต์เลยประมาณนี้นะฮะปอป่าก็ไปดูก็เห็นซื้อขายกันตามสภาพนะฮะถ้าสภาพอย่างคามือปอป่าเนี่ย เอาคลิปนี้ล่าสุดเลยนะฮะนะถ้าเป็นสภาพแบบผ่านการใช้งานเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมราคาซื้อก็น่าจะเริ่มกันที่ต้องบอกว่าหลักร้อยนะฮะนี่สภาพเขาค่อนข้างจะผุก่อนขาดการเก็บรักษาเพราะอายุเหรียญนี้โอ้โหหลายปีเลย FC เนาะนะฮะถ้าเป็นสภาพแบบนี้ก็น่าจะซื้อกันได้หลักร้อย นะฮะซื้อกันได้หลักร้อยถ้าสวยๆขึ้นมาหน่อยถ้าสมบูรณ์จัดๆเลยเนี่ยเริ่มสมบูรณ์ FC ก็เป็น200 300นะฮะถ้าเริ่มสวยจัดๆจริงๆ ก็อาจจะได้400ถ้าสวยมากๆราคาก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะโอเคเนาะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานราคาซื้อขายจริงในช่องของป่านะ FC เนาะแต่ถ้าสวยสมบูรณ์มากๆนี่ก็ว่ากันไปจะไปที่หลักหลายๆร้อยถึงหลักพันไหมจะกว่าไหมเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญโสฬสนะฮะโสฬสเนื้อดีบุกนะฮะเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่5นะฮะน่าจะต้องเป็นรุ่นแรกจริงๆฮะ FC เพราะว่ารัชกาลพระหลวงรัชกาลที่5ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 10รู้สึกจะเป็นวันที่10เท่าไหร่นะ FC วันที่11ใช่ไหมฮะ ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่11เดือนพฤศจิกายนนะฮะแล้วในเดือนเดียวกันเลยฮะนะผ่านไปขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่11ฮะ12 13 14 15พอวันที่15เนี่ยก็ได้มีการผลิตเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาทันทีนะฮะนั่นหมายความว่า FC ฮะเหรียญ โสฬส ดีบุกตาพระจุลมงกุฎ ด้านหลังพระแสงจักรเนี่ยเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกของท่านจริงๆนะฮะโอเคเนาะใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของป้าป่ามา FC ต้องตัดราคาประเมินทิ้งไปนะฮะนะเรามาพูดถึงส่วนราคาซื้อขายจริงกันดีกว่านะฮะถ้าหากเป็นผ่านการใช้งานแล้วสภาพค่อนข้างจะ แย่ๆแบบนี้ FC ฮะนะราคาซื้อขายก็น่าจะอยู่กันที่หลักร้อยนะถ้าแย่กว่านี้ก็อาจจะไม่ถึงร้อยแต่ถ้าหากว่าผ่านการใช้งานแล้วสภาพสมบูรณ์ขึ้นมานะฮะสภาพสมบูรณ์ขึ้นมาทั้งด้านหลังด้านหน้าเลยก็อาจจะได้กันหลักกี่ร้อยดีล่ะ200 300 400ตามสภาพผิวเหรียญเลยนะฮะถ้าเป็นสภาพเดิมๆจริงๆคมชัดจัดๆ FC ฮะ จะเท่าไหร่กี่ร้อย หรือจะพันไหมเดี๋ยวใครละมีก็ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาแล้วกันเนาะนะ FC สำหรับ คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญขนาดโสฬสนะฮะเหรียญขนาดโสฬส เหนือดีบุก ตาพระจุลมงกุฎด้านหลังพระแสงจักรช้างยืนแท่นอยู่กลางกงจักร นะฮะใครที่มีก็ติดต่อมาช่องทางการติดต่อ FC ฮะนะช่องทางการติดต่อก็ ให้ FC นั้นเพิ่ม ID Line นะฮะเพิ่ม ID Line เลย 092 792 8232 เห็นไหมฮะอ่ะปอปาจะวางไว้ก็ FC จดใส่สมุดหรือว่าใครที่แคปหน้าจอไปก็ได้นะฮะแคปหน้าจอใครที่เพิ่ม ID Line เป็นเพิ่ม ID Line เก่งก็เพิ่มเลยนะฮะ เมื่อเพิ่ม ID Line เสร็จเห็นไหมฮะ 0927928232 หรือหากผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเพิ่ม ID Line ไม่ค่อยเก่งก็ลองใช้เบอร์โทรติดต่อสอบถามแอดมินดูนะฮะเบอร์ ID Line แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยใช้ตัวเลขตัวเดียวกันเลย 0927928232 อ่ะเพิ่ม ID Line กันไว้ FC นะหรือใครถนัดเบอร์ล่าง นะฮะก็เป็นเบอร์เดียวกัน ID Line แล้วก็เบอร์โทรเบอร์ล่างก็เป็นเบอร์เดียวกันเห็นไหม0984095244 ส่วนใหญ่ปาปาจะแนะนำเบอร์บนนะฮะ เบอร์พระเอกก็มีเบอร์1ก่อนเบอร์1ใช่ไหมนี่เป็นเบอร์2ใครถนัดทางไหนล่ะนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปาปามานะส่งรูปเหรียญมาประเมินราคากันก่อนเนาะเราซื้อขายเหรียญตามสภาพแล้วก็ราคานั้นจะประเมินไว้ที่เท่าไหร่อะไรยังไงซื้อขายจริงอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องแยกแยะให้ออกด้วยเนาะ ก็ไอเจียเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบเจอกันใหม่นะฮะก็ใครที่เพิ่งมาเจอช่องของป่านะฮะก็สามารถที่จะ ให้ท่านกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ช่องของป่าไว้เวลาป่าทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญอะไรประมาณนี้ นะฮะก็ จะได้รู้ข่าวฮะคลิปวิดีโอปอปาเนี่ยจะไปเด้งแจ้งเตือนที่ท่านนะไปเด้งวีดวิ่งไปที่โทรศัพท์ของท่านแท็บเล็ตของท่านนะฮะ โอเคเนาะ กดติดตามช่องของปอปาไว้นะจะได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญที่ปอปารับซื้อเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ